สวัสดีครับผมต้องสิงห์บุรีวันนี้มีพระ หลวงพ่อแพรนะครับเป็นรุ่น M16 ปี 2513 นะครับมาให้ชมกันนะครับเป็นเนื้อทองแดงครับ บล็อกทองแดงนะครับนี่ มาแบบสภาพผิวสวยเดิมๆนะครับนี่ลักษณะพระนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นรูปเหมือนหันข้างครับนี่บล็อกทองแดงดูตรงนี้ครับจะมีจุดนะครับ อยู่ตรงบริเวณ ในร่องตรงนี้ครับนี่จุดคมๆตรงกลางจอนะครับแล้วก็เส้น เสี้ยนครับตามพื้นผิวเหรียญครับจะมีความคมชัดแบบนี้นะครับนี่ส่วนด้านหลังครับจะเป็นหลังยันพุทธซ้อนครับคำว่าหลวงพ่อแพรนะครับลอลิงและวอแหวนครับจะมีขีดนะครับนี่ติดคมแบบนี้นะครับนี่ผิวเหรียญนั่นเดิมแบบนี้นี่สวยแท้ดูง่ายครับ ใครมีพระเครื่องของหลวงพ่อแพรแบบนี้นะครับผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ